แกล้งของขึ้นจะเป็นอะไรไหม ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ
และตอนนี้นะครับอาจารย์มีการจัดกิจกรรมนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับ YouTube แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับคุณแคปหน้าจอนะครับส่งให้อาจารย์ที่ Facebook Fanpage นะครับ PU108 คุณจะได้รับ Wallpaper นะครับไปใส่ที่มือถือของคุณ เป็นยันมหาเศรษฐีเพื่อความเป็นมงคลเพื่อความร่ำรวยในปีนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ธนกรครับซินแสรวยง่าย หรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่ายนะครับ แต่ชื่อในแวดวงการสักยันต์ของผมคืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108 บางซื่อ นะครับ วันนี้เราจะคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของแกล้งของขึ้นจะเป็นอะไรไหม ก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับ มีหลายคนส่งคำถามเข้ามาถาม แม้แต่ตัวอาจารย์เองเนี่ยในช่วงวัยเด็กนะครับ ตอนที่เป็นอาจารย์สักยันต์หรือว่าเป็นลูกศิษย์ไปให้ครูบาอาจารย์ของอาจารย์สักให้ มีเพื่อนฝูงที่ไปสักด้วยกันหลายๆคน มีคนที่ของขึ้นจริง มีคนที่แกล้งของขึ้น แล้วก็ตอนเป็นอาจารย์ก็เห็นลูกศิษย์มากมาย ถามว่าแล้วมันจะเป็นอะไรไหมนะสำหรับคนที่แกล้งของขึ้น ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลักวิชาเขาก็ถือว่าเป็นการ ดูถูกลบหลู่ครูบาอาจารย์อย่างหนึ่ง นะครับ มันก็จะส่งผลเสียนะครับนะแต่ว่าการที่เราแกล้งของขึ้นเนี่ย มันเวลาที่เราทำผิดแล้วเนี่ย ถ้าเราสำนึกผิด มันก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าทำผิดซ้ำซาก บางคนเนี่ยชอบโชว์ บางคนชอบอวด นะ ก็จะส่งผลเสีย ทำให้เราเองเป็นที่รังเกียจก่อน นะ อันที่หนึ่งก่อนเลย เมื่อเราแกล้งของขึ้น บางที เขาเรียกว่าอะไรอะสมมติไปพิธีไหว้ครู เราไปแกล้งของขึ้น ไปทำลายข้าวของ ไปทำลายพิธีของเขา ไปทำให้เกิดความเอื่อมระอาต่อครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้ที่ร่วมพิธี เขาก็จะไม่อยากอยู่ใกล้เรา ถูกไหม คนที่นั่งข้างหน้าเรานั่งหลังเรา เขาก็เริ่มขยับหนีเรา ไอ้ในความรู้สึกของเรา เราก็รู้สึกว่าแหม มันเท่อะนะ ใครมาบอกโอ้โหพี่ของขึ้นแรงจังเลย ไอ้เรานี่รู้อยู่แก่ใจ ส่วนคนที่เขาของขึ้นจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ซีเรียสไง เขาก็จะไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าอันที่หนึ่งก่อน อาจารย์เคยบอกไว้ในหลายๆครั้งว่า คนที่ของขึ้นแบบว่าของขึ้นง่าย ของขึ้นจริงๆ แบบขาดสติเลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพวกจิตอ่อน ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีอีกนะของขึ้นที่ดีก็คือเป็นแค่ขนลุกแล้วก็อาจจะไม่ได้มีอาการนะครับหรือบางคนนะเขาเรียกว่าแค่หึ่มหึ่มเฉยๆมีอาการแบบขนลุกแล้วมันก็เหมือนกับอึดอัดนะหายใจไม่ออกนะแต่นั้นก็คือแค่พอรู้ว่า เนี่ยแหละของฉันมาแล้วนะส่วนคนหมู่มากเนี่ยคือเราจะติดภาพนะอาจจะเคยเห็นในพิธีไหว้ครูที่ถ่ายทอดตามช่องทีวีต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นวัดบางพระหรือว่าในหลายๆสำนักนะแต่ว่าต้องยกวัดบางพระหน่อยเพราะว่าจะเห็นภาพชัดเจนนะโหหลายคนนะขึ้นของขึ้นปุ๊บวิ่งไปหน้าปรำพิธีถูกไหมครับนะแต่ว่า ของจริงก็มีไม่ใช่ของจริงก็มีถามว่าครูบาอาจารย์รู้ไหมรู้ถามว่าครูบาอาจารย์เนี่ยจะต่อว่าไหมครูที่เป็นคนครูที่เป็นพระหรือแม้แต่ตัวอาจารย์เอง อาจารย์เองเนี่ยบางครั้งจะต่อว่าคุณต่อหน้าลูกศิษย์เนี่ยคนอื่นๆมันก็จะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจขายขี้หน้า นะอันนี้แบบครูที่เป็นคนกันนะ บางครั้งบางคราวครูที่เป็นคนเนี่ย ก็จะอาจจะเรียกไปอบรมสั่งสอนบอกเราบอกเฮ้ยเวลาของขึ้นเนี่ยนะพยายามควบคุมให้อยู่นะอย่าไปทำเป็นแกล้งของขึ้นบางคนก็พูดตรงๆบางคนก็บอกว่าเอ้ยพยายามมีสติควบคุมตัวเอง ครูบาอาจารย์ก็จะบอกแบบนี้ คราวนี้ เวลาที่เราแกล้งของขึ้นหรือว่าของขึ้นจริงก็แล้วแต่ เอาแบบทั้งสองอย่างนะ ทั้งของขึ้นจริงแล้วก็แกล้งของขึ้นเนี่ย คนรอบข้างจะละอา คนรอบข้างจะละอาเลยแหละเพราะว่าในบางคนเนี่ยไปกินเหล้า นะไปเที่ยวผับไปเที่ยวบาร์อยู่กับแฟนอะไรก็แล้วแต่ของขึ้นทำลายข้าวของกระโดดขึ้นโต๊ะ ไอ้แบบว่าของจริงมันก็ลำบากใจแล้วนะไอ้แกล้งของขึ้นเนี่ยนะคือเจตนาอยากจะโชว์เนี่ยยิ่งลำบากใจใหญ่ ไปไปมามาก็จะทำให้เพื่อนฝูงเนี่ยเริ่มถอยห่าง เพื่อนฝูงก็แล้วไอ้ตัวของคนที่ของขึ้นเนี่ยจะรู้สึกว่าแหมคนยำเกรงเราแต่มันไม่ใช่ครับ เพื่อนในกลุ่มยำเกรงเราแต่คนอื่นเขาอาจจะไม่ยำเกรงเรา เพราะว่าของขึ้นเหรอบางคนคือของขึ้นเนี่ย ไปเจอคนที่นักเลงกว่าเขาก็เอาไม้ไล่ตีเอาปืนไล่ยิงถูกป่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไปคราวนี้ถ้าเกิดว่าไอ้ของขึ้นจริงและของมันขลังจริงเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นไรเราด้วยเวทมนต์คาถาอันครูบาอาจารย์ปลุกเสกมาแต่เดิม แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแกล้งของขึ้นน่ะ คราวนี้แหละการที่เราของขึ้นมันจะเป็นผลที่ส่งผลมาแกล้งของขึ้นนะ ครูบาอาจารย์ภายในของเรา ก็ถือว่าเราเนี่ยได้ อ้างได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์เป็นในตัว พอเราลบหลู่ครูบาอาจารย์เนี่ยของที่ไหนจะมาคุ้มครองตัวเรา เขาก็ไม่คุ้มครองเราแล้วอ่ะเพราะว่าเราเอาเขาไปทำเป็นตัวตลก นะครูบาอาจารย์ก็เลยไม่คุ้มครองครูบาอาจารย์ที่เป็นจิตวิญญาณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่น เราสักหนุมานครูหนุมานก็จะไม่คุ้มครองเราแล้วถูกไหมครับเพราะนั้นเองเอาถามอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมไปทำผิดล่ะครับ เอาทำผิดเดี๋ยวอาจารย์บอกวิธีแก้ นะแต่ว่าในที่นี้เราต้องเล่ากันก่อนว่าการแกล้งของขึ้นเนี่ยจะเป็นอะไรไหมเป็นแน่ได้รับผลกระทบแน่ ไอ้ของขึ้นจริงยังได้รับผลกระทบเลย ผลกระทบบางคนเนี่ยลูกเมียเลิกลาเลยนะ รับไม่ได้ บางคนนะ เคยมีเรื่องเล่านะครับใน แวดวงการสักยันต์ ว่า แบบเด็กนักเรียนบางคนเนี่ยอายุต่ำกว่า18เนี่ยบางคนไปหาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์สักให้แล้วเด็กเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าอะไรมันมีความบริสุทธิ์ พอมันได้รับอักขระเลขยันต์พระเวทปุ๊บ และมันถูกแทรกแซงง่ายจิตอ่อน ปรากฏว่าครูตีโมโหกระโดดเป็นลิงไปกัดเขาอย่างเงี้ยนะในที่สุดแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวถูกโรงเรียนไล่ออกก็มีนะบางคนเนี่ยเป็นขั้นถึงแบบเป็นบ้าเลยก็มี เพราะนั้นครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนจึงกำหนดการสักว่าไม่สักให้เด็กอายุต่ำกว่า18เพราะว่าถือว่ายังเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อยู่ยังเป็นผู้ที่จิตมันสะอาดอยู่แต่ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเริ่มไม่ค่อยบริสุทธิ์แล้วนะแต่คราวนี้กลับมาสู่ของคนที่ แกล้งของขึ้น คนที่แกล้งของขึ้นเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าขั้นเบา คือครูภายในไม่ได้เล่นแต่สังคมภายนอกเล่นงาน ครูภายในไม่ได้เล่นแต่สังคมภายนอกเล่นงานก็คืออะไรเพื่อนฝูงครอบครัว ปวดหัวปวดใจกับเราถูกไหมครับเขาก็จะไม่ให้เรากินเหล้าเฮ้ยมึงอย่ากินเหล้าเลยกินแล้วเดี๋ยวมึงก็ของขึ้นอาละวาดอีก ในใจเราบางคนก็รู้สึกว่าแหมทุกคนกลัวเรา อะไรแบบนี้นะแต่ว่าเราจะเริ่มเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเขาก็เริ่มไม่สนใจเราเริ่มไม่ชวนบางคนนี่ถ้ามีลูกมีเมียบางคนลูกเมียก็หนีก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมาคนที่แกล้งของขึ้นอีกเช่นกัน แกล้งของขึ้นครูภายในลงโทษ ครูภายในลงโทษทำยังไง เขาเรียกว่า จะทำให้เกิด ปัญหา ต่อดวงชะตาของเรา ทำให้มันมีแต่ความวุ่นวายหรือที่เขาเรียกว่าลบหลู่ครูบาอาจารย์ คราวนี้ในปีหนึ่งเนี่ยในทุกๆปีเนี่ยแต่ละสำนักที่คุณไปสักยันต์หรือคุณไปฝากตัวเนี่ย เขาก็จะมีการไหว้ครู ซึ่งพิธีไหว้ครูเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะว่าเฮ้ยไปครอบอย่างนี้ไม่ใช่ เวลาเราไปพิธีไหว้ครูเนี่ยก็ต้องไปตั้งแต่เริ่มพิธี ครูบาอาจารย์ก็จะมีการเซ่นไหว้มีการ สวดองค์การมีการขอขมา เขาก็จะบอกว่าอ้าว ทุกท่านยกตั้งใจนะจะขอขมาครูบาอาจารย์นะ ให้ว่าตามนี้นะน้อมใจขอขมา ไอ้นี้แหละก็จะทำให้โทษทั้งหลายที่มีเนี่ยก็ได้ลดทอนลงไป แต่คราวนี้ ถ้าเขาเล่นงานหนักล่ะ เล่นงานหนักนอกจากทำให้ชีวิตวิบัติแล้วเนี่ยบางคนถึงขั้นบ้า ก็มี บ้าเพราะอะไรบ้าเพราะไปเจอผีสางเทวดาบ้าเพราะว่า เขาเรียกว่าเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นงานแต่ธรรมชาติของครูบาอาจารย์ท่านจะเอ็นดูเราจะรักเราเหมือนพ่อเหมือนแม่ดูแลลูก ก็จะไม่ลงโทษแรงก่อนจะค่อยๆเตือนจากเบาไปหาหนัก นะบางครั้งก็จะบันดาลดลใจให้ครูบาอาจารย์ที่เป็นมนุษย์หรือว่าผู้รู้มาทักมาเตือนมาสอนเราแต่ถ้าเราอ่ะยังผิดซ้ำซาก ก็โดนเล่นแน่นอนนะครับ นะเพราะนั้นเองคืออันเนี้ย มันเป็นของที่รู้ได้ด้วยตน นะรู้ได้ด้วยตนเพราะฉะนั้นเอง ของดีไม่ได้อยู่ที่ของขึ้นต้องจำไว้ และ ของขึ้น ถ้ายิ่งแกล้งขึ้นยิ่งซวยใหญ่เลยนะครับถือเป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์นะ คราวนี้ ถ้าเราทำผิด แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ครูบาอาจารย์ในหลายๆที่แม้แต่ตัวอาจารย์เองนี่ยังไม่ทำพิธีไหว้ครูเลยนะ เขาเรียกว่าไหว้เป็นการภายในอาจารย์ก็มีการซื้อเครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงมาบวงสรวงตามปกติในวันไหว้ครูของอาจารย์ แต่ว่าแค่ว่าไม่ได้เปิดรับให้ลูกศิษย์เนี่ย มาไหว้ครูกัน ก็จะบอกว่าในสายของอาจารย์นะ คนที่สักยันต์กับอาจารย์วันไหว้ครูถ้ามาไม่ได้ให้ไปสวดมนต์ให้ไปทำบุญต่างๆให้ไปใส่บาตรให้ครูบาอาจารย์อันนี้คือในสายของอาจารย์ แต่ในสายอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่สายกันไป โอเคไหมคราวนี้ มันก็จะมีบทคาถาที่เราจะสามารถที่จะขอเข้ามาครูบาอาจารย์ได้ นะอันนี้ก็ค้นหาไปใน Google ก็ได้นะบทขอเข้ามาพระรัตนตรัย นะ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังคมะคเมปันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังคมะคเมปันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังคมะคเมพันเต นะแล้วก็อธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอกราบขมาอาภัยต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเทพยดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเนี่ยได้เคยล่วงเกินท่านทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ก็ขอท่านเนี่ยอย่าได้ถือโทษโกรธข้าพเจ้า ขอให้อักขระเลขยันต์ในตนข้าพเจ้าจงมีแต่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ดังเดิม และเราก็พยายามอย่าไปทำผิดอีก นะครับอย่างที่อาจารย์ได้เล่าไป เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยอาจารย์จะมีเล่าถึงเรื่องนี้พอดีมีคนถามเข้ามาก็ถือว่าน่าสนใจ คนถามว่า แล้วจะรู้ได้ไงว่าคนแกล้งของขึ้นอ่ะ มันดูยังไงเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้ ไกลการหนึ่งมีคนถามเข้ามา ว่าอาจารย์ครับ คนที่ไปสักยันต์แล้วก็ไม่แอบไม่ใส่ค่าครูหรือว่าโกงค่าครูสักเนี่ย จะเป็นไรไหม นะ เป็นแน่แหละครับนะแต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าในแต่ละเรื่องในแต่ละตอนเนี่ยมันจะมี นัยยะของมัน เรื่องการแกล้งของขึ้นเนี่ยนะครับ มันเป็นปัญหาที่ บางคนเนี่ย เขาเรียกว่า ทำจนเป็นเรื่องปกติ บางคนเนี่ย ทำเพื่อโกหกเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเพื่อน เพื่อเรียกร้องความสนใจจากครอบครัว และมันก็เกิดผลเสียจริงๆ เพราะว่าอย่างอาจารย์เนี่ยเคยได้ยิน มีลูกศิษย์มาปรึกษา ว่า ตัวเขาเองเนี่ย คือแกล้งของขึ้นแต่ว่าเวลาที่เขาบอกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาพูดว่าแกล้งของขึ้นหรอกแต่ว่าเวลาคนมาปรึกษาอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะดูดวงนะอาจารย์จะมีวิชาในเรื่องของการดูดวง หรือว่าบางทีมีเซนส์มีญาณ บางทีเนี่ยเพื่อนเขาก็โทรมาบอกว่าอาจารย์ เนี่ยตอนนี้เพื่อนเมามีอาการของขึ้นไม่หายเลยทำยังไงดี อาจารย์ตรวจดูแล้วมันแกล้งของขึ้นอาจารย์ต้องบอกทุกคนว่าเอ้ยทุกคน ก็ไม่เห็นมีอะไรยากนะทุกคนก็ปล่อยมันเอามันไปไว้ตรงไหนสักตรงหนึ่งที่ไม่มีใครเลย เขาบอกว่าอาจารย์ผมจับตัวมันก็ยังจับยากเลย อ่ะก็ในเมื่อจับมันไม่ได้ก็ย้ายตัวเราออกจากตรงแวดวงตรงนั้น ก็ปล่อยให้มันเหมือนบ้าอยู่คนเดียว แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ลง เพราะอะไรเพราะมันไม่มีใครสนใจมัน อาจารย์เดี๋ยวเกิดมันทำลายข้าวของ ก็ย้ายข้าวของออก นะมันจะทุบโต๊ะทุบ กำแพง มันก็เจ็บด้วยตัวมันเองนะครับเพราะว่าอย่าลืมไอ้นี่คือพวกแกล้งของขึ้นไอ้พวกของขึ้นจริงนะอาจารย์ของขึ้นจริงเนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็ออกแต่มันมีวิธีการเรียก นะครับมันมีวิธีการเรียกเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง แต่ในเบื้องต้นก่อน ของขึ้นจริงไม่จริงไม่รู้อะถ้าเราห้ามมันไม่หยุดจับมันไม่อยู่ ย้ายตัวเราเองออกจากตรงนั้น นะย้ายจากตรงนั้น เดี๋ยวครั้งหน้ามาพูดเรื่องของขึ้นจริงไม่จริงจะวิธีการตรวจเช็ควิธีการตรวจสอบ อ้าวใครที่อยากจะสักยันต์อยากจะดูดวงนะสามารถติดต่อที่เบอร์ทางด้านหน้าได้แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้รับสักนะแต่ว่าถ้าจะเป่ายันอะไรแบบนี้อันนี้มีอยู่นะครับเป่ายัน เป็นวิชาวิชาหนึ่งนะครับของอาจารย์เนี่ย ชาวต่างชาติที่เดินทางมาไม่ได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว มันจะมีวิชาการเป่ายันนะครับแล้วก็จะวิดีโอคอลกันแล้วก็ เป่าพอเป่ายันเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาจะรู้สึกเลยว่ามันมีอาการร้อนวูบ หรือว่าเขาเรียกว่าอักขระมันวิ่งเข้าสู่ตัว นะครับก็ สมมติว่าสักยันต์หรือว่าเป่ายันเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับสักน้ำมันก็ 1,000 บาท สักหมึกก็ 1,000 บาทนะครับแต่ว่าสักหมึก 1,000 เนี่ยคืออาจารย์เลือกให้นะครับแต่ถ้าเลือกเองนะครับเลือกเองก็คือราคาขึ้นอยู่กับรูปภาพนั้นๆหรือว่าขนาดของยันหรือว่าประเภทของยันนั้นๆนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะดูดวงอาจารย์ก็ปรึกษาได้เช่นกันนะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับแบบดูฟรีก็มีเหมือนกันแต่ว่าดูฟรีต้องรอประมาณเป็นเดือนๆนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับเอาล่ะนะสุดท้ายนี้ อาจารย์ฝากของวิเศษหน่อย นะ ของวิเศษของอาจารย์ก็คือเพิ่งสร้างมานะครับขุนแผน นะขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับขุนแผนนางพิมพ์ นะเป็นมหาเสน่ห์ผู้ชายก็หันหน้าขุนแผนออกผู้หญิงก็จะเข้ามาหา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงก็หันหน้านางพิมพ์ออกผู้ชายก็จะเข้ามาหา แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งเป็นน้ำหอม นะชื่อธาตุราคะเป็นมหาเสน่ห์นะครับ ก็500 บาทนะครับน้ำมันธาตุราคะส่วนขุนแผนก็มี2ราคา 1,300 กับอีกอันหนึ่ง 3,100 3,100 เนี่ยจะเป็นรุ่นนำเลิกนะครับเหลืออีกประมาณองค์2องค์นะครับก็จะหมดแล้วนะครับส่วน 1,300 เนี่ยก็จะเป็นรุ่นธรรมดา สุดท้ายนี้อาจารย์ฝากนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ เวลาส่งคำถามมาอาจารย์อาจจะตอบช้าตอบไวนะครับเพราะว่าคิวยาวต้องบอกจริงๆว่าแล้วตัวอาจารย์เองเนี่ยมีงานทำก็คืออาจารย์ออกรายการเคเบิลทีวีเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงนะครับเพราะฉะนั้นเอง ก็มีงานประจำอยู่ที่สำนักด้วยเช่นการดูดวงหรืออะไรต่างๆออกไปดูฮวงจุ้ยนะครับเพราะฉะนั้นการทำคลิปเนี่ยก็จะตอบช้าอะไรบ้างแต่ว่าอย่าโกรธกันนะครับคิวยาวคิวรอนานหน่อยบางครั้งอาจารย์ก็ตอบให้ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านรวยๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ